การครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อคำแก้ว เขาเป็นคนที่แข็งแรงรูปร่างสูงใหญ่ แต่เป็นคนขี้เกียจ ไม่ชอบทำงานใดๆวันๆนอนเล่นอยู่ใต้ถุนบ้านพอแม่บอกให้ไปทำนาเขาก็อ้างว่าป่วยพ่อบอกให้ไปหาฟืนเขาก็อ้างว่าร้อนเกินไป ชาวบ้านต่างพากันเอือมระอาเพราะทุกครั้งที่ไปช่วยงานบุญคำแก้ว ก็จะมานั่งกินอย่างเดียว ไม่ยอมลงแรงวันหนึ่ง พ่อจึงบอกว่า ลูกเอ๋ยหากเจ้ามัวแต่นอนขี้เกียจวันหนึ่งจะไม่เหลือใครคอยช่วยเจ้าเจ้าจะหิวโหยและลำบาก แต่คำแก้วไม่ฟังยังคงนอนเล่นไปวันๆ จนกระทั่งปีนั้นเกิดภัยแล้งข้าว ในนาไม่พอจะกินชาวบ้านแต่ละคนยังพอมีข้าวเก็บไว้ ในยุ้งเพราะขยันทำนามาแต่ก่อนหน้ามีเพียงคำแก้วที่ไม่มีอะไรติดมือเขาเดินขอข้าวจากบ้านนู้นบ้านนี้แต่ทุกบ้านก็บอกว่า เราก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานของเราเหมือนกัน ในที่สุดคำแก้วจึงต้องอดอยากหิวโหยและสำนึกได้ว่าความเกียจคร้านพาให้ชีวิตตกต่ำ เขาจึงกลับตัวเป็นคนใหม่หมั่นขยันขันแข็งจนไม่นานก็สามารถมีข้าวปลาอาหารเก็บไว้ใช้เหมือนคนอื่น หลังจากที่คำแก้วได้สำนึกและกลับตัวเป็นคนขยันเขาก็ช่วยพ่อแม่ทำนาตักน้ำหาฟืนไม่บ่นเหมือนก่อน และเริ่มเก็บเกี่ยว ผลผลิตได้มากขึ้นชาวบ้านก็เริ่มกลับมามีไมตรีกับเขา แต่แล้วไม่นานความเคยชินเก่าๆก็กลับมา เมื่อมีข้าวปลาอาหารเต็มยุ้งฉางคำแก้วก็เริ่มขี้เกียจอีกครั้งเขาคิดว่า เรามีของกินเต็มบ้านแล้วจะรีบทำงานไปทำไมขอนอนพักก่อนก็แล้วกัน เขาเริ่มหยุดงานวันเว้นวันจากนั้นก็เว้นเป็นสัปดาห์ข้าวในยุ้งที่เคยเต็มก็เริ่มร่อยหรอ วันหนึ่งพายุใหญ่พัดมาหลังคายุ้งฉางพังข้าวสารเปียกน้ำเสียหายหมดเกือบทั้งหลังคราวนี้คำแก้วไม่มีสำรองใดๆเหลือเลยเขารู้สึกเสียใจหนักกว่าเดิม เขาจึงไปหาหลวงตาที่วัดขอคำสอนหลวงตาบอกว่า ความขยันเป็นสิ่งสำคัญแต่ที่สำคัญกว่าคือความสม่ำเสมออย่าทำดีเพียงชั่วคราวแล้วเลิกไปเพราะชีวิตเหมือนการหว่านเมล็ดข้าวต้องรดน้ำและดูแลเสมอจึงจะงอกงาม ตั้งแต่นั้นมาคำแก้วก็หมั่นทำงานอย่างสม่ำเสมอไม่ปล่อยให้ความเกียจคร้านครอบงำอีกต่อไปและกลายเป็นตัวอย่างแก่คนรุ่นหลัง หลายปีผ่านไปคำแก้วที่เคยขี้เกียจกลายเป็นคนที่รู้คุณค่าของความเพียรเขามีบ้านเรือนมั่นคงมีข้าวปลาอาหารพอเลี้ยงครอบครัวไม่ต้องลำบากเหมือนครั้งก่อน วันหนึ่งเด็กหนุ่มในหมู่บ้านชื่อสายทองเป็นคนที่ขี้เกียจเหมือนคำแก้วสมัยก่อนนอนเล่นไม่ยอมช่วยงานบ้านพ่อแม่ของเด็กหนุ่ม จึงมาขอร้องให้คำแก้วช่วยสั่งสอน คำแก้วจึงเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองทั้งหมดตั้งแต่ตอนขี้เกียจอดอยากจนกระทั่งเปลี่ยนเป็นคนขยันและได้บทเรียนจากหลวงตา เขาพูดกับสายทองว่าข้าเองเคยเป็นเหมือนเจ้าแต่เพราะความเกียจคร้านข้าจึงลำบากจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด หากเจ้าอยากมีชีวิตที่ดีเจ้าต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ขยันแม้เพียงน้อยแต่ทำให้สม่ำเสมอ สายทองได้ฟังแล้วเกิดความละอายใจจึงเปลี่ยนแปลงตนเองตั้งแต่วันนั้นและไม่นานก็กลายเป็นคนขยันขันแข็ง หลังจากคำแก้วเปลี่ยนชีวิตใหม่ เป็นคนขยันขันแข็งเขาไม่เพียงแต่ดูแลครอบครัวให้มีความสุขเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นคนที่ชาวบ้านให้ความเคารพทุกครั้งที่มีงานบุญงานนาหรือการเก็บเกี่ยวคำแก้ว จะเป็นคนออกหน้าเสมอ เมื่อมีคนหนุ่มสาวในหมู่บ้านเผลอขี้เกียจเขาก็จะเล่าเรื่องราวของตัวเอง ให้ฟังเพื่อเตือนสติว่าความเกียจคร้าน จะนำความทุกข์ยากมาแต่ความเพียรจะนำความสุขมา กาลเวลาผ่านไปคำแก้วแก่เฒ่าแต่ชื่อเสียงของเขายังคงอยู่ผู้คนเรียกขานว่า คำแก้วผู้เคยขี้เกียจแต่กลับตัวเป็นครูสอนชีวิต เมื่อเขาลาจากโลกไปชาวบ้านได้เล่านิทานชีวิตของเขาต่อๆกันมาเพื่อให้ลูกหลานได้เรียนรู้